ห้องผมอ่ะนะ
ครับครับครับแมนแมน
นั่นละนั่นละอยู่หันทุกวันอาทิตย์จ้ะ
นี่ครับ เดินสายหลายตลาดได้เนี่ย
ขายตลาดจ้ะ
ครับ
7 วัน 7 ตลาดขันลงมา
7 วัน 7 ตลาดเลย
บ่ไปกับเสียดายลูกค้ากะทีโอ้ยลงค่ะจ้ะ
แมนแมนครับ ลูกค้าถามหา ดุน
หายไปไหน
ครับ
หายไปไหนทำไมไม่มาลูกค้ากันนะโอ้ย
เออ ครับ
ไม่ค่ะอยาก
หายไปลูกค้า
แมน
เลือกได้นะคะชอบตัวไหนหยิบได้เลือกได้ทุกตัวค่ะตัวละ20 บาทค่ะ
หยิบได้เลย 20 บาท
เลือกเลยจ้าร้อนๆเลยอันนี้ลงให้ใหม่ๆ
เลือกได้เลย
ซื้อเป็นลองกินแล้วเมื่อกี้
อ่า ค่ะมาเลือกมาเลยค่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมติดใจติดใจ
จ้า
มานี่พ่อค้าแม่ค้าน้ำกันเอาหายไปไหน
แมนครับ ไหมลูกค้าซื้อแล้วรอบนึงมากลับมาเอาอีกรอบนึงครับผม
ซื้อแล้วกลับมาซื้อใหม่ขอบคุณลูกค้าจ้า
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะ แวะอุดหนุนได้ วัน
ถ้าไม่ชอบอย่างนี้สับแล้วผัดกะเพราก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ไม่ทันจะเผากะเพรา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทันกะเพราแล้ว
<laughs> ไม่ทันกะเพราแล้วไม่ทันกะเพราแล้ว
ไม่ทันกะเพราแล้ว ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยเชิญเลยครับ 20 25
ลูกค้าเลือกเลยตัวไหนดีคะหยิบได้จ้า
เห็นไหมเห็นไหม
นะคะ
อร่อยค่ะ
ลองเบิ้งรับประกันจากลูกค้าลูกค้าบอกอร่อยเอาตัว25 บาท
สองตัว
2 ตัว ลองดูก่อน
ลอง
ครับ
10 บาท
50 บาทค่ะ
ใช่
ไป
ขอบคุณมากครับ
มาเลยมาเลยเห็นไหมลูกค้ามาหลั่งไหลหลั่งไหลมาเลย
ขอบคุณค่ะ
เลือกเลยจ้าโน่นอ่ะ
มีของขึ้นมันร้อนๆอยู่ไหม
นี่ค่ะร้อนอยู่นี่ค่ะ
มีร้อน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 เลย
เลือกเลยครับจับเลย
อ่างเลยค่ะอ่างแบบนี้ได้
ร้อน
ไม่ต้องจ้ะ
เอากี่ตัว
อ๋อ อันนี้เย็นอันนี้เย็น
เอาให้ ขายยังไงคะ
ตัวละ20 บาทค่ะ
20 บาท
เอาให้หนูนี้เลย
ฮะ
เอาหมดนี้
เอาหมดนี่เลย
ที่ร้อนๆพักให้หนูเลย
เอาไปเป็นตัวหรือยังไง
หั่นครับ
ถ้าไม่พออันนี้ก็สุกแล้วนะ
แบบนี้หรืออย่างนี้
เออแบบนั้นเลย
อ่า
ไม่โตได้เท่าไหร่เดี๋ยวเนาะ
4
4 ตัว 6 7 ตัว
5
มาเอาหอนๆไม่อีกมะ <laughs> ลูกค้าจะเอาฮอด200เอาเพิ่มไหมยังมีเหตุสุกอยู่ <laughs> อันนี้ก็ร้อน
6 7
ฝั่งนี้ก็มี อันนี้7 ตัวนะครับเนี่ย
จ้า
ลูกค้าบอกต้องการร้อนๆ
จัดให้ครับวันนี้
อันนี้140 บาท
เอออัน
ทันไหมคะ
บวกเลยดิเดี๋ยวนั่นเหนือนั่นเหนื
บวกนี่
สแกนได้นะครับ
จ่ายตังค์สดได้ไหม
ได้ได้
ได้ค่ะ
เอายักตัวพี่
เอาตัวฮอนไปอีดู
ตัวละ25
ใช่
เรามาทอนตังค์ให้ลูกค้าเด้อ
25 ฝั่งนี้ก็มีเยอะร้อนๆ
เพิ่นซื้อ 100เพิ่นซื้อ 140
ขอโทษนะมีแค่แบงค์เดียว อันนี้สามตัวอันนี้สองตัวเลยสองตัว
สาม
เอาให้เขานี้สามอันนี้สอง
สาม
แยกกัน
แยกไหมหรือยังไง
แยกเลย
แยกกันแยกกัน
ให้เขามัวใจหุ่งเด็กกันไหมงั้นเนาะ
อันนี้เขาเพิ่นซื้อ140
140ครับ
เออ
อร่อยอร่อย มาเลยจ้ามาเลยจ้า
หั่นเหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันหั่นสี่
เป็น160
50กับ60
110 บาท
นู่น140ใช่ไหม
ใช่140เอาไว้
เอาอี
เอาไหม
กใบหนึ่งอีกแบงหนึ่ง
อะไรพ่อก็ต้องให้เขาน้อง
อีกแบง
ขาด
ไม่เป็นไรให้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อุดหนุนลูก แม่ค้าก็ใจดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
มาจ้าเลือกจ้าตัวไหนคะ
มาเลยจ้ามาเลยร้อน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 25ฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับเอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
เอา
อ๋อสองตัว
ลงให้จ้ะ
สองตัวบะ ร้อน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  มาเลยมาเลย
ว่าอยู่ขึ้นหอด ขึ้นหอดอยู่
อ๋อพี่ยิงมาเลยมาขายทั้งนี้แม่ขายแต่ทั้งไปทั้งที่ทั้งอื่นเออ ที่หอดว่าสั่นเลยมาหานะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ตัว20อันนี้ตัว25จะเอาตัวเท่าไหร่ครับ ตัว25จะตัวใหญ่กว่านิดนึง เอากี่ตัวนะครับ25 3ตัว
ขอบคุณค่ะ
ร้อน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 อันนี้สดใหม่ๆสุก
สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วค่ะทานได้เลยนะคะ
แล้ว <laughs> เอาสุกเป็นกับแก้มกับแก้ม
กับแก้มอร่อยเลยกับข้าวก็ได้ค่ะ
อืม
จ้าจ้า
เอาแบบซุป
เอาแบบซุปว่ะ
เอาแบบซุป
เอาแบบคือเก่า เอาซุป ไอ้เฟกก่อนเอา
อ๋อนะอ๋อน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมีจ้ามี
มีน้ำจิ้มให้ครับ
จ้าโอเค
<laughs> น้ำจิ้มมีให้ครับน้ำจิ้มมีให้
ขอบคุณค่ะ
นกหมุนนกหมุน
เอากี่ตัวค
ว้าย
ลูกน้องที่เคยเห็นงานกัน
ะ
สุกกว่าทันเลย
คะ
ลูกน้องเคยเห็นงาน
อ๋อครับ
เป็นคนในชัยภูมิ
ครับ
มันเป็นลูกน้องผมแต่สมัยเห็นงานอยู่บริษัท
จ้าขอบคุณมากค่ะป๋าชิมก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ชิมไปก่อนชิมไปก่อน
20 บาท
นี่
ขอบคุณค่ะ
พอหมดแล้วก็จะ
ค่ะ
เสียบขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคน มาอุดหนุนได้นะครับ วัน พุธ กับวันศุกร์อยู่ที่ตลาดนัดปตทหัวตะเข้ลาดกระบังนะครับผม
วันศุกร์ค่ะ เชิญนะคะนกกระทาร้อนๆค่ะ
เดินเลยนกกระทาร้อน
ร้อนไหมคะเนี่ย ร้อนค่ะ
ๆร้อน
อ่างได้ค่ะเลย
โอ้ขายดีครับขายดี ว่าคนก็เริ่มเลิกงานมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
ของพี่เอาสามตัวค่ะ
มันบ่ได้ว่างมันบ่หันบ่ได้เขามากเลย ว่างบ่ได้เขามาใหม่ก็น่าว่ะ บ้านบอกว่าให้มาสองโมง ไปมาโมงนี่
ลงตัวพอดี สิหมุนสับเปลี่ยนวนไปอย่างที่
ค่ะ
แม่นครับ
แนวบ่ได้ไปต่างจังหวัดบ่
รับกี่ตัวคะ
เอาตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่ง
มื้อนึงอันนี้ก็เต็มอยู่กลับมาเบิดแล้ว
อ้าวมันหมดแล้วยังไม่
<laughs> เดี๋ยวมีอีกว่าให้สุก
มันยังไม่สุกค่ะ
แต่ต้องรอแป๊บนึง
20 บาทค่ะ
<laughs>
โอ้
ไต่ก็เหนือเลย ไต่สุดเกือบไต่เกือบว่าไต่สุดก็เหนือสุด
ขอบคุณค่ะ
แกจะขายไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไปจังหวัดได้จังมือ
ย่างแบบนี้เลย
ไปเจออาทิตย์
ค่ะ
ไปพูดเจ็ดอาทิตย์นึงไปเที่ยวอาทิตย์นึง จังหวัดที่เดี๋ยวไปเนาะ
ร้อนร้อนร้อน
มีตังค์เหรอ
นี่
ตัวละ
เลยอ่ะ
สองตัว
อะไร
ไปเยอะแน่หนาว
ขอบคุณค่ะ
ตอนไปเนี่ยอัดไปเต็มที่เลย แต่ว่าตอนกลับมาแค่นี้มันเบาบ่เบาหรอกเช็คสื่อนั่นสื่อนี่
ย่างร้อนๆแบบนี้เลยทุกคน
ตอนกลับมาสื่อของฝากก่อน ไม่ได้ฝนตกดีพอทั้งฝน
สังเกตแค่ว่า มันเหลืองพร้อมสุกแค่นี้นะครับ ถ้าจะเอากรอบๆก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ เห็นไหม เอาขึ้นมาแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ยเหลือ3ตัวฝั่งนี้
เราย่างถ่านธรรมชาติจ้า
อ๋อแมนครับมันเลยหอม
ย่างถ่านธรรมชาติแบบบ้านเรา
ครับ ตลาดนัดนึงนี่ประมาณจักโตครับเนี่ย
แล้วแต่ค่ะ
เพื่อนขายเป็น
300 ถึง 500 600 ตัวต่อวัน
อ๋อ 300ถึง 500 600 ตัวต่อวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อตลาดนัด
ถ้าอย่างเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่ตลาดละ600ตัวแต่ที่นั่นจะเอาแต่นกใหญ่ไปตัวละ25 บาท
อ๋อครับเสาร์อาทิตย์
แต่ถ้าเป็นแบบตลาดย่อมๆแบบนี้วันปกติก็ตัวละ20บาทด้วย25 ด้วยค่ะค่ะ
ครับตลาดนัด ครับ ผสมกัน ครับ พอกินพอกิน นกหมุนนกหมุน
ไม่นะ
หมุนติ้วติ้ว
บางวันเอาแบบไหน
ซุก
สุก
อ๋อซุกเลยก็ได้
แก้มเรา
อ่า
ซุกแก้มเรา
<laughs> แมนแมนครับ สุกแซ่บ
เอาซุกแก้มเราเนาะ
มันกรอบๆมันแหมดีนะครับ
อ่า สวัสดีค่ะ ยังไม่สุก
ยังไม่สุกรอแป๊บนึงครับใกล้แล้ว
เอาไหม
นี่ก็3ตัว เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ หมด
หมดรอบเดี๋ยวรออีกชุดหนึ่ง
ก็
นกหมุนนกหมุนขายดีปังมาก เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมทุกคน อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะผมกับ ร้านนกหมุนนะครับผมพิกัดตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบังนะครับ น้าแกก็จะมาขายทุกวันพุธกับวันศุกร์นะครับ2วัน